สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะ มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการตั้งบอร์ด disco 240 นะครับควบคุมไฟพา LED นะครับ ไฟที่ใช้ก็ของผมเป็น 54 ทับ 3 วัตต์นะครับ RGBW ทั่วไปนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ดูตามกันไปมาสำหรับมือใหม่นะครับค่อยๆหันกันไปเสียบปลั๊กให้ทำงานไฟทำงานก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ถ้าเราจะตั้งค่านะครับเข้าไปที่ปุ่ม Run Edit นะครับ พอเข้าไปปุ๊บมันจะบอร์ดจะถามว่าเราจะตั้งไฟที่เฉดไหนเราจะแก้ไขเฉดไหนของผมเลือกเป็นเฉดที่ 4 นะครับดูนะครับก็กดปุ๊บตัวเลข 4 จะขึ้น พอเราเลือกเฉดที่ 4 เสร็จแล้วมันจะมีข้อมูลเก่าอยู่นะครับ ในเฉด4เราก็ ทำได้โดยการเคลียร์นะครับเคลียร์ตรง คือปุ่มเคลียร์นะครับ delete ปุ่มแดงๆเนี่ยครับ เห็นไหมครับเคลียร์ให้มันเป็น00เป็นดอกจัน เรากดไว้ step ที่ 1 เสร็จแล้ว มันยังติดอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างสไลด์ นะครับ ก็ทำได้โดยการอันนี้ไฟเป็นคนละ address นะครับอันนี้จะเป็น001อันนี้เป็น017สำหรับตรงนี้จะเป็น001 017 033อันนี้ยกตัวอย่างนะครับก็จะ run ไปเลยนะไปทีละ16 channel นะครับ16 ช่องนะครับ จะเป็น address ของไฟส่วนอันนี้เป็น001ก็คืออันนี้017ก็คือตัวนี้ เราจะควบคุมมันเราจะใช้ตัวไหนเราก็กดให้ไฟมันติดนะครับ วิธีล้างสไลด์ก็คือดันขึ้นไปครับล้างขึ้นไปเลย แล้วก็เอาลง นี่ครับคือมันหายไปแล้ว เสร็จแล้วก็ มาตั้ง อันดับแรกนะครับเราก็จะตั้งไฟนะครับคือ ตั้ง speed ก่อนนะครับ speed ของผมจะตั้งให้อยู่ที่ 2.5 นะครับ cross mode ก็ 2.5 เหมือนกันเท่ากันนะครับ ทีนี้ก็เปิดแสงนะครับเปิดแสงของผมจะอยู่ dimmer นะครับจะอยู่ช่อง ก้านที่1นะครับสไลด์ก้านที่ 1 บางรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นก็จะไปอยู่ก้านที่5นะครับลองเลื่อนหาดูครับไฟจะมีประมาณนี้ ส่วนผมจะเป็น RGBW strobe นะครับประมาณนี้ ก็อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลอง เอาสีแดงขึ้น ผมจะ ให้มันขึ้นแดงทั้งคู่ เสร็จแล้วถ้าเราเอาก็เรากดรันนะครับ กดบันทึกนะครับมันก็จะเป็น step ต่อไปสังเกตตรงนี้นะครับ เป็น step ต่อไปก็คือ ทีนี้เป็นแดงๆทั้งคู่นะครับผมจะให้เปลี่ยนผมจะควบคุมทีละสีให้คนละสีกันละทีนี้ ก็ เราจะควบคุม1อัน1ช่องก่อนนะครับ คือเราจะควบคุมอันไหนเราให้ไฟติดช่องนั้นให้ปิดช่องนึงนะครับ ให้มันไปคนละสี สมมติว่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ทำงานอยู่ ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็นเขียว พอเปลี่ยนเป็นเขียวเสร็จ เราก็มากด เดี๋ยวนะครับ เรา พอเปลี่ยนเป็นเขียวเสร็จ ก็จะให้มา ผมก็จะให้ สีนี้ ผมจะรี dimmer นิดนึงนะครับ จะลดแสง ครับ เพื่อถนอมอายุงานหลอดครับ ทีนี้ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับเอา ผมจะให้ตัวนี้ ทำงานคือผมจะปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วเปิดตัวนี้ลง เห็นไหมครับตัวนี้เปลี่ยนละ ผมจะให้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน ปิดแดงครับเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวนะครับ สไลด์มัน ประมาณนี้ ถ้ามันจะเป็นคนละสีกัน แล้วเราก็กด run เป็น step ได้3 step แล้วนะครับ ต่อไป step ที่4มันขึ้น step ที่3แล้วนะครับ คือไปได้3 step ต่อไปผมจะให้ step ต่อไปนะครับ จะเป็น เดี๋ยวผม ตรงนี้เป็นชมพูก็แล้วกัน เป็นน้ำเงินเขียวก็แล้วเดี๋ยวนะเป็นชมพู เสร็จแล้ว เรามาควบคุมตัวนี้โดยการเปิดปุ่มนี้ อันนี้มันเป็นเขียวใช่ไหมครับ เป็นเขียวอยู่แล้วก็ เอาแดงขึ้นไป จะเป็นเหลือง เสร็จแล้วก็กดรันนะครับ เป็น step ต่อไป ครับ เสร็จแล้ว พอ ต่อไปนะครับ จะ ให้อันนี้เป็นแดงเขียวอยู่นะครับ จะให้เปลี่ยนเป็น น้ำเงินเขียว ให้เป็นน้ำเงินเขียวเหมือนกันด้วยกัน นี่ครับ คือต้องเปิดทั้งสองตัว ถ้าจะให้เป็นสีเหมือนกัน ผมใช้สีเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดรันนะครับ กด run scene step ต่อไปนะครับ ผมจะให้มันติดคนละสี ในการ เปลี่ยนเป็นแดงขาว แดงขาวนะครับ ทีนี้ จะใช้ปุ่มนี้ก็คือปิดปุ่มนี้อันนู้นก็จะตั้งเป็น เอาขาวคาดด้วยนะครับ เป็นเขียวขาวก็แล้วกันครับ เขียวขาวนะครับ เสร็จแล้วก็ run scene มันจะ6ผมจะตั้งไว้แค่6 step นะครับ เสร็จแล้ว เพราะว่าบอร์ดพวกนี้นะครับตั้ง step เยอะไม่ได้ครับมันจะรวน พอตั้งเสร็จแล้วเราคิดว่าเอาแค่6 step นะครับ จะ6 7 8 9อย่างนี้ได้ครับแต่ผมเอาแค่6เพราะว่าผมตั้งไว้เต็มทุกช่องละ บางช่องผมตั้งละ แต่ถ้าเราตั้งเยอะนะครับบอร์ดพวกนี้มันจะรวนนะครับ คือความสามารถเขาก็ประมาณนี้ครับตามราคา ครับผมจะตั้ง step ไม่เยอะตั้งอนละนิดอนละหน่อยครับครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับก็กดตรงนี้ออกปุ่ม run กดให้ปิด ก็ดึงสไลด์ลง นะครับดึงสไลด์ลงแล้วลองมาเล่นที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ เฉดที่4นะครับมันก็จะ run เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนตามที่เราตั้ง6 step นะครับคอยดูว่า มัน step มันจะหายไหมบางทีมันชอบกระโดดหายนะครับ เพราะว่า เอา5 step นะครับ5 step เพราะว่าบางทีมันกระโดดเพราะว่ามันบันทึกเยอะมันจะ error ก็มีบอร์ดพวกเนี้ย รุ่นนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ ครับผมมี2ตัว บอร์ดตัวนี้ บางทีมันก็ error ครับก็สมราคาแหละครับทำงานได้ประมาณนี้ก็ถือว่าในราคาประหยัด ครับ ก็ประมาณนี้ครับเราจะตั้งไว้ scene ไหนเราก็กำหนดเอาเลือกเอานะครับ จะตั้ง scene ไหนเราก็เลือกให้มันอยู่ช่องนั้น อันนี้ ช่องหนึ่ง scene หนึ่ง เฉดที่หนึ่งผมก็บันทึกไว้แล้ว ครับถ้าเราจะให้มันค่อยๆเปลี่ยนสีก็กด cross mode นะครับมันจะค่อยๆเปลี่ยนสี ส่วนตรงนี้ก็เร่งตามใจนะครับเร่งช้าเร่งเร็วเห็นไหมครับเร่งเร็วได้ ดูแสงเอา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆไม่มีอะไรมากมายก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ